ครับผม
สวัสดีค่ะมาพบกับเรานะคะ ในช่องครัวอาเจียงพายแก้วพายสักใบค่ะ
ครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ
ค่ะวันนี้เราได้
มี อะไรเอ่ย
ของหวานนะคะ
ของหวาน
มาฝากลูกๆเรานะคะ
อ๋อจาก
กล้วยหวานๆนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ครับผม
คุณแม่วันดีนะคะ จาก ประเทศเยอรมนีนะคะ
ครับผมก็เมื่อวานเราเอาไปให้เด็กๆอยู่
ใช่นะคะ คุณแม่ฝากคะแนนนะคะ มา ค่ากล้วยนะคะจำนวน 1,500 คะแนน
ครับผม
ก็เมื่อวานนะคะเราได้นำกล้วยไปให้ซุ้มคุณปู่คุณย่านะคะ
ครับผม
ก็มี พี่บุญมีน้องแสนคำน้องคำแพงนะคะ วันนี้เราก็จะมา
<laughs> ใจโอนเดี๋ยว
ป้อนน้องนะคะ ซุ้ม 20 หลังของเราเองนะคะ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวมาให้เชือกแรกเลย
อ่ะน้องใจบุญ
มาค่ะพี่ปานเอามา ก็เดี๋ยวจะป้อนน้องใจบุญก่อนนะคะ
น้องใจบุญนะครับเสียงหน่อย
จะมีเสียงไหม
เสียงใจบุญ
โอ้
จ้ะ
แต่ละตัวนะคะ
รู้แล้วรู้แล้วครับ
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว
เดี๋ยวจะรู้แล้ว
ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็น
รู้แล้ว
โอ้ นี่นะคะ เด็กๆคุณพ่อไอ้ช้างเราตื่นเต้นมากนะคะ ที่จะได้กินกล้วยนะคะ นานๆได้กินของหวานแบบ
สาวผมยาว
ชื่นใจมากนะคะ
ดูลูกตาหน่อยฮะ สาวผมยาวเยอะ
ก็ ต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ดูครับผมดูผมครับ
ที่
ผมยาวจริงๆนะครับ
เมตตาช้างสนับสนุนช้างมานะคะ
ครับผม
เป็นอาหารหวานๆอ่ะไป
อ่ะต่อ
มาเชือก เดี๋ยวกลับมารอบสองนะคะเต็ม
กลับมารอบสองเดี๋ยวมาให้อีกนะ
เดี๋ยวพี่พานเอาไปป้อนเชือกนู้นด้วย
พอ
พอ วางลงเลยค่ะพี่พาน
วางลง ให้คุณแม่สมใจบ้างนะครับ
อ้าว
คุณแม่สมใจ
แม่สมใจนะคะ อ่อนที่นึกแม่ของคุณเนอะ
คุณแม่สมใจใจเย็นๆเดี๋ยวให้กินทุกเชือกแหละครับ
เดี๋ยวไปหาแม่ของคุณนะคะ คุณแม่สมใจเราก็เป็นแม่ของพี่แก้วนะคะ
ครับผม
คุณแม่ก็ค่อนข้างจะเริ่มมีอายุนะคะ ก็ได้กล้วยหวานๆอย่างนี้คุณแม่ก็ดีใจนะคะ
ดีใจนะครับ
จะได้บำรุงคุณแม่ไปในตัวด้วย
ดูข้างหลัง
ค่ะ
ข้างหลังข้างหลัง ยุ้ยเจ้าบุญ เจ้าบุญเย้ยเจ้าบุญ
อร่อยกันทั่วหน้าเลยนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ สนับสนุนกล้วยหวานๆนะคะ
ครับผม
ช้างอิ่มนะคะ คนให้ก็มีความสุข คนรับก็มีความสุขนะคะวันนี้
ครับผม ให้คุณแม่ทองคุณบ้าง
ไป
ไป วนทางนู้นทางนู้นทางนู้นไปทางนู้น
มาทางนี้ค่ะพี่ฟ้า
ครับผมรู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวให้กิน
มารอบสองนะคะ
ใจเย็นนะครับ ถอย ถอย นี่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 
ก็ในซุ้ม 20 หลังของเรานะคะ
นี่
ก็จะมีช้าง อยู่ตรงนี้ก็4 เชือกด้วยกันนะคะ
ถอยเนี่ย
เบาๆเบาๆ ทุกเชือกหิวมากนะคะ นี่แม่ทองคูณหรือแม่ใหญ่ของเรานะคะ
งับ แม่ใหญ่นี่คำเดียวครับรู้เรื่อง
ดูจากหุ่นนะคะทุกท่าน อร่อยมากเลย
นี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศตอน บ่ายๆบ่าย 3 โมง
ค่ะ
บ่าย 3 โมงนะครับ
ช้างมีความสุขนะคะต้องขอบคุณผู้ให้ด้วยนะคะ
ครับผม
ก็
แม่ใหญ่ใจเย็นแม่ใหญ่
คุณแม่วันดีนะคะก็ได้ฝากคะแนนอีกรอบนะคะเพื่อซื้อมันแก้วนะคะ
ครับผม
เดี๋ยววันหลังเราก็จะทำให้ดูอีกนะคะคุณแม่ วันนี้เป็นกล้วยก่อนนะคะ
เป็นกล้วยก่อนนะครับ
โอ้โหดู
ดูเสียงนะครับมับ
กินคำโตๆแบบว่า
มับ
อร่อยมากนะคะ ดูพี่แก้วของเราก็ร้องกินนะคะ
ลองรอแล้ว
ถือว่าเป็นมื้อพิเศษนะคะของ ครอบครัวช้างนะคะ
ดูนะครับ
อร่อยมากๆเลย โอ้
รู้แล้วพี่แก้วรู้แล้วเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ดูลูกชายของเราร้องรอแล้วนะคะทุกท่าน
ไป
ไป
เดี๋ยวกลับมารอบสอง
แล้วกลับมารอบสองนะคะไปหาพี่แก้วกัน
ก็เป็นบรรยากาศ ช่วงบ่ายๆนะครับบรรยากาศดี
เดี๋ยวให้พี่ควานป้อนแล้วกันเนาะ
อ่ะ
อ้าว ถึงคิวพี่แก้วแล้วนะคะ
ครับหน่อยเร็วขอบคุณครับหน่อยเร็ว
ก็ต้อง ขอขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะคุณแม่วันดีจากประเทศเยอรมันนะคะสนับสนุนกล้วยหวานๆให้ซุ้มกล้วยเจียงนะคะ วันนี้เราก็จัดกล้วยหวานๆมาป้อนน้องช้างให้ครบทุกเชือกเลยนะคะ ก็ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะที่ สนับสนุนเรามานะคะ เดี๋ยววันหลังเราจะ จัดซื้อเป็นมันแก้วนะคะ เป็นคลิปหลังนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คนให้มีความสุข
ครับผม
คนรับยิ่งมีความสุขกว่านะคะเห็นช้างกินอิ่มเราก็มีความสุขมากๆเลย
รู้แล้ว เนาะ
พี่แก้วถูกใจสิ่งนี้นะคะ ครอบครัวกล้วยเตียงถูกใจสิ่งนี้นะคะได้กินกล้วยหวานๆเป็นไงลูกชายอร่อยไหมลูก
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
อร่อยไหม
อร่อยไหมพี่แก้ว
ครับหน่อยแล้ว ขอบคุณแม่ FC หน่อยลูก โอ
ครับหน่อ้ย
ย โอ้ยอร่อยมากนะคะ
อร่อยอร่อยแล้ว
อร่อยจังเลยมื้อพิเศษของน้องช้างนะคะ
อันเยี่ยม
ก็เหมือนคนเรานะคะ กินอาหารเดิมๆนะคะ กินหญ้าบ่อยๆ วันนี้ได้กินกล้วย
ครับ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  ครับรู้แล้ว
วันนี้ได้กินกล้วยรู้สึกพิเศษนะคะ พิเศษมากๆเลย โอ้ยอร่อยจริงๆ
เอาไว้นี่กัน เดี๋ยวไปให้ เด็กๆต่อ
ค่ะ
แก้วพอแล้วพี่แก้วอ้วนแล้ว เดี๋ยว จะไม่ได้เห็นงานกับเขา
ขอบคุณครับพี่แก้วขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ครับครับครับ
เก่งเก่งเก่งลูกเก่งเก่ง
ไป ต่อครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ต่อ ก็เรา ยังเหลือ นิดนึง เดี๋ยวไปให้คุณแม่สมใจกับ แม่ใหญ่น้องใจบุยน้องใจบุญ โอ้สี ช็อกโกแลต คนละคำ ก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่วันดี จากประเทศเยอรมันด้วยนะครับ ก็ ถือว่า ทางช่องกุยอาเจียงก็ต้องขอขอบพระคุณ ก็ขอให้พระยาโคจสาร ดลบันดาลให้คุณแม่วันดีอายุมั่นขวัญยืนนะครับ ก็คิดหวังประการใดก็ขอให้สมพรปรารถนา
ไปหาน้องใจบุญ
ทุกประการนะครับก็รวยแล้วก็รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ สุขภาพแข็งแรงครับผม แก้วไม่เอาแล้วแก้ว
แก้วเหรอ
<laughs> ไม่ต้องร้องแล้วครับ ดูน้องใจบุญสิ
ไอ้บัว
อ๋อ ดูนะครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วน้องใจบุญมาแล้ว
โอ้โห เจ้าลูกชาย ก็ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะคะช้าง
ใจบุญเดี๋ยว
น้องกินเก่งมากนะคะ ทุกเชือกจะกินเก่งมากๆเลย
ดูครับ
โอ้ย
ว้ายคำเดียว
อร่อยอร่อย
อร่อยมากเลย
ถ้าได้กินแบบนี้ช้างก็จะอ้วนนะคะ
ใช่ครับ
ครบ5 หมู่นะคะเอาลูกเอา ดู ช้างเรามีความสุขมากนะคะวันนี้ รู้จักเสียงการกินนะคะ
ยบยบยบอย่างเดียวเลยครับ
จวบจวบจวบเลยนะคะ
จวบจวบอย่างเดียวเลย
เอาหมดแล้วลูก2 ลูกสุดท้าย
หมดแล้วนะครับ ก็ต้องขอ้บพระคุณอย่างสูง
หมดแล ว ค่ะ
เลยนะครับ
สำหรับคลิปนี้ นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ครับผม
คุณแม่วันดีจากประเทศเยอรมันนะคะที่สนับสนุนกล้วยหวานๆผลไม้หวานๆให้เรานะคะ
ครับผม ครับผม
ก็ขอสิ่งดีๆนะคะ ก็จงย้อนกลับคืนไปหา คุณพี่วันดีด้วยนะคะ
ครับผม
ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ
ครับผม
รวยๆยิ่งยิ่งขึ้นไป
ครับ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทุกการรับชม
ครับ ครับผม
ก็ฝากช่องกวยเจียงไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
ครับผมจ้าหน่อยแล้วจ้าบุญ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ
เสียงหน่อยจ้าบุญจ้าหน่อย
จ้าเลยลูกจ้าก่อน
เสียง บุญ เสียงเลยดิเสียง
เสียงก่อน
สวยๆ เออค่ะสวัสดีครับ